สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตร ที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับผม สวัสดีช่วงเช้านะครับ น่าจะใกล้ๆเที่ยงแล้วมั้งกว่าจะอัพได้นะ ครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ยังติดตามกันอยู่สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้นะ เวลามีคลิปใหม่ๆก็จะได้ไม่ตกขบวนนะครับผม วันนี้ก็มาต่อเนื่องกันนะครับ ในเรื่องราวของพระขุนแผนผงพายกุมารคลิปที่แล้วเป็นเนื้อดำวันนี้เป็นเนื้อแดงนะครับ เดี๋ยวจะนำเป็นตัวอย่างมาให้ดูสักหน่อยนะครับ ทุกท่านทุกคนครับทักทายส่งความสุขความปรารถนาดีไปถึงกันนะครับ ทุกท่านทุกคนทั่วไทยนะครับ ในศิษฐาอนุรักษ์บารมีหลวงปู่ทิมครับ เดี๋ยวจะเอามาให้ดูกันสักหน่อยครับ ทีซา5องค์ประมาณนี้นะครับ นี่องค์แรกนะ เดี๋ยวจะได้ส่องเนื้อกันนะครับ นี่ครับเป็นรูปลักษณ์ของเนื้อแดงครับ เขาสื่อสารกันให้เข้าใจกันก็คือเป็นเนื้อปูนกินหมากนะครับ หรือจะเรียกเนื้อแดงก็สุดแท้แต่นะครับ ชุดนี้ก็ถือว่าเป็นชุดที่ได้รับความนิยมนะครับได้รับความนิยมนะครับ เนื้อเขาสวย ฟอร์มเขางามพิมพ์เขาได้นะทุกอย่างนะครับ นี่ครับ สวยงามอันนี้จะเป็นโค้ดเลข3แล้วก็โค้ดเฮงด้วยนะทุกคนครับผมถือว่าหายากอะนาทีนี้นะครับ หรือจะเป็นเนื้อธรรมดาพวกนี้ก็มีนะครับนี่เนื้อธรรมดานะไม่ใช่เนื้อธรรมดาสิที่ไม่มีโค้ดนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยนาทีนี้นะครับ ที่จะไปหาตะกรุดมหาปราบแปลกนะครับผมตะกรุดมหาปราบไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับ ที่เป็นดอกเดียวยาวๆนะครับ ดอกเดียวยาวๆไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับ อันนี้จะเป็นตะกรุดทองแดงนะครับหุงด้วยน้ำมันเจ้าตากนี่ครับดำๆนี่นะเป็นเอกลักษณ์แบบนี้นะครับ หรือจะเป็นออกผิวคล้ายๆผิวมะละแบบนี้ผิวกระยาศาสตร์แบบนี้นะครับ ก็มีนะครับผมคำว่าแดงก็ต่างกันอยู่นะเห็นไหมครับ แดงเข้มถือว่าอยู่ในโทนแดงนะครับมวลสารนะครับ แล้วก็น้ำมันทาบล็อกเคลือบคราบอย่างเงี้ยก็มีส่วนนะครับ หรือจะเป็นคราบที่มันดันขึ้นมานะจะเป็นน้ำวงน้ำว่านอะไรก็ดีนะครับ ที่เขาดันออกมาจากข้างในก็เป็นได้ทั้งหมดนะครับนะองค์นี้เข้มนะครับ สวยคมมากๆนะครับ ทุกคน หรือจะเป็นองค์ที่นี่ครับที่เป็นโค้ดศาลา ไม่ใช่โค้ดหรอกเขากดออกไปนะในวาระการสร้างจะเป็นในรูปแบบของคณะกรรมการก็ดีสุดแท้แต่จะวิจารณ์หรือสุดแท้จะวิเคราะห์วิจัยกันไป นะครับปรากฏอย่างนี้นะครับนี่นะ แบบนี้ก็มีนะครับสวยงามทุกท่านทุกคนครับผมแล้วก็บอลเขางามฝังลึก ลึกมากนะครับบอลลึกมาก ถามว่าไซส์เขามีต่างไซส์ตามมาตรฐานเหมือนกันนะครับผมมันจะมีไซส์หลายขนาดเหมือนกันนะครับเท่าที่แอดมินดู เหมือนกันกับทุกเนื้อนั่นแหละ นี่ครับผม เมื่อวานไม่ค่อยมีแสงเท่าไหร่นักวันนี้มีแสงมาช่วยนะครับเพื่อที่จะให้ดูชัดเจนเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับทุกคน นี่รอยปิ้นรอยพับนะครับบอกให้เห็นถึง กระบวนการสร้างนะครับ มีแบบอื่นอีกไหมเนื้อแดง ส่วนเนื้อดำนะที่ลงไปนะครับทุกท่านนะที่ลงไปในเฟซ เมื่อวานนี้ก็ โอ้น่าจะเกือบจะหมดเลยนะทุกคนเนี่ยดูสิเขางามมากจริงนะ พวกเนื้อดำนะ แต่ว่าทีนี้หลายท่านก็ไม่ได้อยู่ใน ไม่ได้เล่นเฟซนะครับผมเขาก็อยู่แค่ ดูทาง YouTube อย่างนี้เพราะ แอดมินก็ถือโอกาสเอามาให้ชมกันนะครับผมงามงามนะครับ ไปกันหลายองค์นะครับเป็น10 10องค์นะครับที่แบ่งปันกันไปนะครับ ก็เหลืออยู่ไม่เท่าไหร่เนี่ยแหละ นะ มันสุดจริงกระดิ่งแมวนะครับสุดจัดประหลัดบอกเลยนะครับนี่เนื้อดำนะครับผม เชื่อกันว่าเป็นเนื้อที่มีเทวดารักษาในตัวลงไปแล้วคลิปแต่ทีนี้ไม่ได้ลงกล้องนะครับ เนี่ยตัวอย่างครับอย่างเงี้ยสวยจัดมากๆครับ หรือองค์ดำนะครับนี่อย่างเนื้ออย่างเงี้ยนะครับผมก็ยินดีกับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่ได้ไปนะครับ สภาพแบบนี้จะหายากแล้วครับ หา จะเจอยากแล้วนะครับ ตอนนี้ท่าพระจันทร์ก็ออกอารวาสกันนะก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับแบบนี้สบายใจไทยแลนด์นะครับนี่ สวยงามมากๆครับสวยงามมากๆเนาะเนื้อดำก็ผ่านไปแล้วนะครับไปดูคลิปอีกทีหนึ่งนะครับมีทั้งโค้ด หลายๆโค้ดอะหลายรูปแบบนะครับแต่พวกนี้ยังไม่ได้ลงนะครับเนื้อดำนะครับที่มีบอลเนี่ยยังไม่ได้ลงอันนี้ก็สุดจัดเหมือนกันเนี่ยดูสิ ดูไม่จืดนะครับผมสวยงามสุดจัดสุดจัดครับอ่ะมาดูเนื้อแดงกันต่อนะครับ มันมี ตัวที่น่าสนใจ นะครับก่อนที่มันจะหายไปก็เอามาให้เห็นกันบ้างนะครับ เช่นอันนี้จะเป็นโค้ดเลข3อยู่ฝั่งนี้นะ โค้ดเลข3ฝั่งนี้บางองค์มีเจ้าของไปแล้วเรียบร้อยนะครับ โค้ดเลข3ตีเลข3อยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่ครับสวยงามสุดจัดครับ สวยทุกองค์สวยทุกองค์ครับ บางทีก็ไม่ต้องลงกล้องเลยนะ บางทีก็แทบจะไม่ต้องลงกล้องเลยเพราะความสวยของเขา เป็นมนต์เสน่ห์ของเขานะครับ กล้องก็ต้องซูมเข้ามาหน่อย นี่ครับ เดี๋ยวผมจะลองดันเข้ามาหน่อยนะ นี่ครับ นี่ดูสิ งามครับงาม อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งโทนเนื้อแดงนะครับนะเดี๋ยววันหลังจะเอาเนื้อเหลืองมา เดี๋ยวดูเนื้อเหลืองอีกนะครับเอาเนื้อเหลืองวันนี้เอาเนื้อแดงไปก่อนนี่ครับ ก็จะเป็นแบบนี้หรือ นี่อันนี้ก็มีเจ้าของไปแล้วนะครับเนื้อดำองค์นี้ไปแล้วครับเตรียมนิมนต์ไปนะ ส่งความสุขในช่วงปีใหม่นี้ครับนิมนต์ไปแล้วเรียบร้อย ใครที่ได้ไปถือว่าท่านมีบุญนะโชคดีมากๆนะครับ ในราคาสายบุญนะทุกคนดูนะครับผมอุ้ย งามครับยินดีด้วยครับ เนื้อแดงมันมีแบบไหนที่น่าสนใจอีกไหมเดี๋ยว ดูเนื้อแดงนะครับเนื้อแดง เนื้อแดงจะเป็นลักษณะโค้ดแบบนี้ก็มีนะที่มีลักษณะแบบว่า3 2ตัวแบบนี้ก็มีครับนี่3 2ตัวแบบนี้ก็ยินดีกับท่านที่ได้ไปนะนี่ครับผม มันหายากหาไม่ได้แล้วครับผมเรียนตามตรงเลย นะครับผม ชุดนี้ว่าจะไว้บุญปี 2568 นั่นเองนะ แต่ก็เป็นชุดสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับ 15 นะครับ ที่มาแบ่งปันกันนะ ทีนี้ก็รอบุญหน้าเลยนะครับปีหน้าเลยนะ เอาก็ยินดีถือโอกาสนำมาลงคลิปให้หน่อยเนื้อแดงครับวันนี้เนื้อแดงครับมันมีอันอื่นอีกไหมเนื้อแดงเดี๋ยวดู มีเนื้ออื่นอีกไหม เนื้อแดงแดง พิมพ์สวยๆ อันนี้ก็เตรียมเดินทางแล้วนะทุกคนครับเตรียมเดินทาง เตรียมเดินทางเจ้าของเขามาไปก็ต้อง ให้เจ้าของเขาไปอะเนาะครับพระทุกองค์มีเจ้าของ อย่างเช่น องค์นี้ก็เหมือนกันครับมีเจ้าของไปแล้วนะครับเอามาลงไว้ให้เห็นกันนะครับไม่งั้นไม่รู้ไม่เห็นกันนี่ครับมีศาลาสองข้างแบบนี้นะเนื้อจัดมากครับ นี่ครับด้านหลังก็สวยสมบูรณ์สวยงามตะกรุดใหญ่ๆนะครับหรือจะเป็นองค์ ที่เป็นไหนอ่ะเดี๋ยวนะ หรือจะเป็นองค์นี้ แบบไหน องค์นี้ก็ศาลากับศาลา อันนี้ก็ศาลาศาลาเนาะ นี่ครับนี่ก็ศาลาศาลาครับ สวยสดงดงามนะครับเนื้อแดงครับเนื้อแดงไม่ต้องลงกล้องเลย นี่นะครับอีกองค์หนึ่ง เนื้อแดงครับ หรือจะเป็น องค์นี้ นะหรือจะเป็นองค์นี้นะเอาให้ดู ก่อนที่จะหายไปครับนี่ครับ นี่ครับเป็นศาลาโคตรเฮงแบบนี้นะครับ อันนี้ของพี่อะไรนะที่อยู่ทางบ้าน อำเภอนะครับผมของพี่น่าจะเป็นของพี่เสน่ห์มั้ง ทางบ้านอำเภอนะครับผม ยินดีกับพี่เขาด้วยนะครับ ถือว่าโชคดีนะที่ได้ไปนะ ดูครับทุกอย่างสวยงามทุกประการ สบายใจมากๆครับสบายใจไทยแลนด์ครับผมเอายินดีด้วยนะครับบารมีหลวงปู่ทิมคุ้มครองเราท่าน นี่ครับข้ามมาแล้วก็มุดไปโอ้ยงาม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 ดูยังไงก็ประทับใจครับ สุดยอดเอา นี่ก็ประมาณนี้นะครับเอามาให้ดูในโทน ของเนื้อแดงครับในโทนของ เนื้อแดงครับใครที่ ได้ไปก็ยินดีด้วยส่วนท่านใดที่ยัง ทักทายถามกันมาก็ถือโอกาสวันนี้เอามาให้ชมกัน อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาประมาณนี้นะครับมวลสารประมาณนี้นะครับของขุนแผนผมให้ประมาณ15นะทุกคนครับผม มีไหมเนาะเนื้อแดง สวยๆมีอีกไหม มีอีกหรือเปล่าสวยๆเนื้อแดง เอาละครับนี่แหละครับเนื้อแดงเนื้อแดงก็น่าจะ ประมาณนี้หรือจะออกโทนเข้มๆก็จะเป็นองค์นี้นี่โทนเข้มๆนะครับ สวยเข้มขลัง ดูครับ เพื่อนๆดูไปนะครับผม เวลาลงกล้องทีก็ต้องกั้นหายใจครับมันจะสะเทือน นิ้วเรียวๆคมๆนะครับเท้าฐานบัวคมๆนะครับกุมารนั่งส้น มีเส้นเป็นเส้นนะครับตามแขนตามพื้นนะครับสุดจัดใบหูคมปิดนะครับ โมลีจรดซุ้มสวยงามนะครับเหมือนกับเกียรติทะลุซุ้มเวลามองอย่างนี้นะครับ นี่นะ เหมือนกับเกียรติทะลุซุ้มเลย สวยครับ เหลืออีกนิดหน่อยครับก็พอที่จะไม่งั้นก็หายไปก็ถือโอกาสเอามาลงทาง YouTube เอาไว้ให้ลูกให้หลานเอาไว้ให้คนรุ่นหลังหรือใครก็ตามที่สนใจเนี่ย ได้มาดูมาเห็นมาไว้ประกอบกันนะครับอย่างน้อยๆก็น่าจะมีประโยชน์มีสาระบ้างละ นะไม่มากก็น้อยนะ ประมาณนี้นะครับผม เอาละคลิปนี้ ใช้เวลา 10 กว่านาทีนี้นี่ตามนี้เลยนะครับ สวยงามสวยงามเนื้อแดงนะครับ ทุกคนเนื้อแดงเนื้อแดงคราวที่แล้วเป็นเนื้อดำรอบนี้เป็นเนื้อแดงนะครับ มีคำพูดสื่อกันง่ายๆก็คือเป็นเนื้อปูนกินหมากนั่นแหละนะครับเนาะหรือใครจะสะดวกในการเลือก เรียกว่าสีก็สุดแท้แต่นะครับให้สื่อกันรู้เรื่องนะครับ สวยงามมากๆนะทุกคนนะครับยังพอมีอยู่แต่ว่าไม่ได้เอาลงหมดทุกองค์นี่ครับนี่สวยเห็นไหม อันนี้ก็ แอดมินยังเก็บไว้เอาไว้รอบุญรอบหน้าครับ ปีหน้าครับนี่อันนี้ก็ยังสวยงามมากๆนี่ครับบอลงาม หาที่ไหนได้แล้วนะ โอเคครับ นะ หรือองค์นี้ หมด นี่หรือองค์นี้นะอีกองค์หนึ่ง หรือองค์นี้นะครับนี่ นอกนั้น ที่เอามาให้ชมสักข่าวก่อนที่ผ่านมาก็เป็นมีเจ้าของแล้วเรียบร้อยนะครับ ส่วนที่อยู่ข้างล่างนี้ยังไม่มีเจ้าของยังไม่มีเจ้าของนะครับแอดมินถือโอกาสเอามาดูก่อนที่จะมันหายไปพระมันหายไปแล้วหมดก็คือหมดนะ ไม่รู้จะเอาที่ไหนมาให้กันได้ศึกษากันต่อก็ถือโอกาสนะขออนุญาตเจ้าของเขาด้วยนะ เจ้าของเขาด้วยนะครับ ก็ถือขออนุญาตเพราะท่านเป็นเจ้าของแล้วก็ต้องขออนุญาตเขาเอามาลงนะเอามาลงภาพมาดู อย่างเช่นเรื่องนี้ของก็เป็นของท่านสุทธิพงษ์นั่นนี่นะ เป็นเจ้าของไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ยินดีกันด้วยนะงามงามครับ สวยงามมากๆครับ มีความโดดเด่นทางการเจรจาพาที นะครับ เมตตา ค้าขายนะครับ ติดต่อธุรกิจใช้วาจานะครับ นี่เลยนะ เพราะพระหลวงปู่เขามีเมตตาเป็นเบอร์หนึ่งอยู่แล้วนะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้สั้นๆครับ ไม่ยาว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  ส่วนเนื้อดำเนื้อดำก็หายไปหมดเช่นเดียวกันครับ เนื้อดำก็หายไปหมดเช่นเดียวกัน มีแต่องค์งามๆครับ มีแต่องค์งามๆมีแต่องค์สวยๆนะ อย่างเงี้ยเลขสามเลขสามเนี้ยมีแต่องค์สวยๆครับนี่ สวยมากๆครับ สวยมากๆซึ่งแอดมินก็ดีใจนะที่ได้แบ่งปันนี้เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ เนื้อดำครับหาที่ไหนล่ะ โอเคนะ แล้วก็มีแบบไหนอีกแปลกๆ เนื้อดำเนื้อดำ เนื้อดำที่สวยๆ หรือจะเป็นแบบนี้นะอ่ะ เผื่อใครที่ไม่ได้นั่นเมื่อวานนี่ครับนี่ไงอันนี้ก็มีเจ้าของเรียบร้อยแล้ว ยินดีกับพี่เขาด้วย นะครับพระทุกองค์มีเจ้าของครับ สวยงามสุดจัดจริง ๆ ครับ อ้าวยินดีด้วยแล้วกันเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้นะก็ ขอ อาราธนาบารมีหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับ ดลจิตดลใจดลบันดาลทุกท่านทุกคนเด้อ มีความสุขความเจริญนะครับ ทุกท่านทุกคน ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะครับ ใกล้จะส่งท้ายปีเก่าแล้ว ส่งความสุขความปรารถนาดีให้กันทุกท่านทุกคนนะครับ เดินทางปลอดภัย ค้าขายร่ำรวยนะ คิดสิ่งใดสำเร็จ สำเร็จจงทุกประการนะครับผม วันนี้ขอบคุณมากมายครับ จากสะออนอุดรธานี ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แอดมินก็งานเยอะๆ เด้อนะ จะพยายามลงนะครับ จะพยายามลง คราวที่แล้วนานเป็นอาทิตย์เลยนะครับ ไปแล้วครับผม ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อครับ สะออนอุดร TV ครับ สวัสดีครับผม